สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้ผมจะพูดถึงดันใหม่นะฮะหรือดันทดสอบเทพปีศาจน้องไพมอนนั่นเองว่าเป็นยังไงบ้างครับวิธีการลงที่การลงถ้ามีการคุยกันก็จะง่ายขึ้นนะผมในการลงดันนะครับ ก็ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok008 ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับมาในน้องไพมอนฝึกเทพปีศาจห้วงนรกนะฮะอ่ะอเวจีเทพปีศาจอเวจีพูดนี้ดีกว่าน้องไพมอนจะแบ่งเป็น3ระดับนะครับผม1ดาว2ดาว3ดาวนะครับ1ดาวจะเริ่มที่ค่าพลังพื้นฐานอยู่ที่ 2,439,000 นะครับประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้ค่า EXP ประมาณ 123,200 เลยนะครับนี่ แต่พอมันเป็น2ดาวค่านั้นแนะนำอยู่ที่ 3,691,000 นะครับ ซึ่งแบบค่อนข้างเยอะมากถ้าไม่ไหวจริงบอกว่าแนะนำให้ลงแค่1ดาวไปก่อนเพราะว่าเนี่ยค่าความต่างของ1ดาวกับ2ดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะประมาณ 1.2 ล้านเลยนะความต่างเนี่ย แล้วก็ถัดมานะครับเป็นไพมอนขั้น3นะครับนั่นคือ4.9 ล้านหรือเกือบ5ล้านเลยนะโอ้โหต้องทำตัวกันถึงขนาดไหนถึงจะลงอันนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆครับผมแล้วก็ mechanic ในการลงน้องไพมอนนะฮะก็จะมีอยู่หลักๆก็คือ3 mechanic นะครับนั่นคือ1นะครับผมการเก็บคบเพลิงนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนี่ การมันจะอัญเชิญมา3อย่างก็คือคบเพลิงค้อนแล้วก็พู่กันนะครับคบเพลิงคืออะไรคบเพลิงคือคนเก็บคบเพลิงอะเวลามอนมันใช้สถานะอะไรเกี่ยวกับการที่จะแช่แข็งเพื่อนอะไรเงี้ย คนที่เก็บคบเพลิงครับผมจะไม่โดนแช่แข็งเป็นตุ๊กตาหิมะนะ แล้วคนที่มีเก็บคบเพลิงอะต้องพยายาม พ่นไฟละลายตุ๊กตาหิมะของเพื่อนๆให้เพื่อนออกมาได้นะครับผมอันนี้ก็สามารถคุยกันก่อนนะว่าแต่ละคนจะรับหน้าที่อะไรกันบ้างนะฮะเราบอกเลยว่าต้องเป็นอาชีพ damage หรืออาชีพอื่นๆก็ได้เพราะว่าพระก็ต้องพยายามดูแลแท้งให้ดีที่สุด <laughs> บอกว่าหลายๆอย่างเลยฮะด้านนี้เราต้องสามัคคีกันค่อนข้างเยอะเลยนะต่อมานะครับเป็นค้อนนะครับผมก็จะเอาไว้ทุบมอนที่มันผุดออกมาเหมือนตัวตุ่นนะฮะเหมือนเกมตีตัวตุ่นเลยก็จะมีมอนออกมานะฮะต้องพยายามทุบมอนทั้งหมดให้ทันเพราะว่าไม่งั้นนะครับมอนจะปล่อย damage ใส่ตัวแท้งหรือตัว damage เราให้แถวหลังเราเลี่ยงได้คนที่มีค้อนก็สามารถทุบมอนตัวนั้นนะทีเดียวตายได้เลยนะฮะจะแบ่งออกเป็นประมาณ 4-5 จุดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมและต่อมานะเป็นผมว่าอันเนี้ยคือต้องดูดีๆนะครับเป็นพู่กันนะครับพู่กันพอพู่กันปุ๊บอ่ะมันจะมีให้เราเลือกวงนะฮะเป็นวงขาววงดำประมาณนี้ ช่วงพู่กันมาปุ๊บอะเราพยายามดันตัวขึ้นไปข้างบนครับดันบน map นะแล้วมันจะมีเป็นวงๆอยู่อะตอนนั้นนะผมคนที่มีพู่กันอะจะสามารถให้เพื่อนในตี้อะใครก็ได้ครับผมสักคนหนึ่งอะไปยืนอยู่เป็นวงละคน เพื่อให้คนที่มีพู่กันอะสามารถระบายสีได้อย่างเช่น วงแรกเป็นสีขาวก็ให้คนที่มีพู่กันนะกดสีขาวให้กับเพื่อนนะครับแล้วอีกวงนึงเป็นสีดำคนที่มีพู่กันก็ต้อง วิ่งไปให้ไวที่สุดเพื่อระบายสีดำในวงนั้นนะผมเพราะว่าถ้าระบายไม่ทันเราจะโดนมอนลงโทษนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปแบบวิธีลงเต็มๆให้ดูเลย แล้วก็อธิบายไปด้วยว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะฮะเนี่ยเป็นการไกด์คร่าวๆครับผมถ้าเราจำ mechanic 3อย่างนี้ได้ มันก็จะง่ายนะครับผมในการลง1ดาวนะในการลงขั้น1ดาวนะ damage น่าจะอยู่ประมาณ2.5 ล้านบวกๆได้นะ ส่วน sup นี่ก็ประมาณ2.4 ล้าน ส่วนแท้งก็ประมาณ2.450,000หรือต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ว่าต้องขอยืนรับ damage บอสได้นะ อย่างนั้นนะจะสบายมาก ถ้าพระอยู่ประมาณแค่2.4 ล้านนะเพราะว่าบางครั้งก็ไม่รู้ว่าพระมันสามารถรับ damage ได้เท่ากับตัวผมหรือเปล่า เพราะตัวผมส่วนใหญ่ผมจะใส่การ์ดที่เกี่ยว กับการบล็อกการลด damage จากมอนค่อนข้างเยอะมันเลยเอาว่าโดนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ไปพิจารณาในแต่ละตัวนะครับผมว่าแต่ตัวละครแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดีกว่า ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์อีกหนึ่งทีนะฮะผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดคลิปให้ดูนะครับผมแล้วก็อธิบายไปด้วยนะ นี่ครับผมเป็นคลิปหรือวิดีโอจาก live stream ผมนะ นะฮะเริ่มมาเลยปกติ นี่รอคน มา เนี่ยผมก็ถึงก็ตีบอสปกติเนี่ยถ้าเป็น sup ก็พยายามใส่โล่ให้แทงตอนจังหวะนี้เพราะว่า ถ้าแทงยืนไม่ไหวก็คือ จบเลยนะฮะเพราะมอนค่อนข้างตีแรงและตีหนักมาก ต่อไปนี้ก็จะเป็น skill check นะฮะนี่ skill check ถ้า เลือดไม่ถึงหรือค่า stat ไม่ถึงอาจจะโดนแรงแล้วเดี้ยง ได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็หลบตาม pattern ปกติเลย นี่ผมต่อไปนะครับเนี่ยฮะจังหวะนี้ครับผม สังเกตเห็นลูกศรไหมฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีคบเพลิงออกมานะฮะ ให้คนที่เรานัดกันนะว่าใครเป็นคนเก็บคบเพลิงใครเป็นคนเก็บค้อนเนี่ยก็ไปเก็บกันเลยฮะ นี่ ปุ๊บนี่คบเพลิงมาปุ๊บเนี่ยฮะให้คนที่ไปเก็บคบเพลิงกันเลย เพราะว่าคนโดนคบเพลิงอาจจะไม่โดนนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนมารวมตัวกันตรงบอสตรงกลางเลยอันนี้ครับ เหมือนปืนเขาไม่ได้มายืนรวมด้วยเนี่ยฮะ เนี่ยก็จะคอยเป่าๆละลายเพื่อนละลายน้ำแข็งอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นลูกบอลก็พยายามหลบตามช่อง นี่ หลบตามช่องต่างๆ pattern อันนี้ไม่ค่อยยากครับผม นะฮะพยายามใส่โล่ให้กับตัวแท้งให้ทันนะฮะไม่งั้นร่วง อันนี้ผมมาในอันนี้ก็ค่อนข้างอันเนี้ย ก็ค่อนข้างต้องดูดีๆนะฮะในการยืน ลายของแต่ละคนนะ ไม่งั้นถ้าโดนซ้อนกันถ้าโดนทับกันนะ ดีไม่ดีอาจจะโดนทีเดียวตายได้เลยนะครับผม ดูดีๆนะนี่ เนี่ยผมเนี่ยเกือบยืนซ้อนกันเนี่ย นิดนึง นี่ฮะ แล้วผลักเรามานี่ฮะต่อมาก็จะเป็น ค้อนนะครับนี่ที่ผมเคยบอกว่ามันจะมีค้อนตกลงมาเนี่ยก็ให้คนที่ นัดกันไว้ว่าจะเก็บค้อนก็ไปเตรียมตัว standby รอเก็บค้อนได้เลยนะฮะ อันนี้แทงบ่นทำไมไม่ละลายน้ำแข็งให้กับผม นี่ฮะก็จะมีวงมา3วงนะนี่ฮะเห็นไหมนี่มีมอนมาเนี่ยแล้วมอนก็จะยิงพลังอย่างเงี้ยเนี่ยคนที่ มีค้อนก็พยายามวิ่งไล่ทุบเนี่ยมอนตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็ skill check ปกติเลย อันนี้นะฮะพยายามดูดีๆนะว่าวงมันออกไปทางไหนออกเข้ามาข้างในหรือออกไปข้างนอกเราก็ต้องเดินสวนกับวงนะฮะ พยายามดูดีๆนะ ต่อมาวงนี้เป็นวงพู่กันนะฮะ ให้ เพื่อนๆหรือใครในทีมอะสักคนหนึ่งอะ เดินขึ้นไปข้างบนนะผมเนี่ยเห็นตรงตำแหน่งที่คนมีคบเพลิงไหม ให้คนหนึ่งอะเดินไป standby รอเข้าวงเลยฮะเพราะว่า ไม่งั้นอะ อาจจะระบายสีให้กับเพื่อนไม่ทันนะครับ เนี่ยพู่กันจะตกแล้ว นี่ผมเลยไป standby ตรงวงนี้เพราะว่ามันจะมีวงนี้กับวงตรงข้ามมันจะขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นวงนี้นะครับผมเห็นปะ คนที่มีพู่กันนะก็สามารถมา standby รอได้เลยว่า วงนี้จะเป็นสีอะไรวงนี้จะเป็นสีอะไรเดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีครับ เนี่ยอย่างวงของผมเป็นสีขาวนี่เขาก็จะระบายสีขาวให้ ส่วนตรงข้ามเป็นสีดำนี่เป็นสีดำ แล้วก็รอปุ๊บรอให้พื้นที่มันทำงานนี่ แค่นี้ก็จะไม่โดน damage รุนแรงแล้วก็บอสก็จะอ่อนแอลงด้วย นี่ครับ skill นี้ก็พยายามใส่โล่ให้กับแท้งให้ทัน เพื่อให้แท้งยืนได้ skill นี้เนี่ยพยายามมาอยู่ข้างตรงกลางได้นะเพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่นิดเดียวจริงๆหรือถ้าไม่ทันจริงๆก็อยู่ข้างนอกก็ได้ อันนี้จะเป็นบอลหิมะเหมือนเดิมปกติเลยครับ ตามช่องเลยตามช่องเลย เนี่ยคนมีคบเพลิงก็ต้องรีบละลายน้ำแข็งให้กับเพื่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยว damage อาจจะไม่ทันด้วยนะนี่เกือบแล้ววิดๆแล้ว ดูเหลี่ยมดีๆนะอันนี้ค่อนข้างดูยากเลย เนี่ยไอ้เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเห็นปะ แต่โชคดีเรียงลายกันดีมันเลยไม่ค่อยโดนเยอะเพราะไม่งั้นนะคือโดนแบบ ทับซ้อนคือเดี้ยงได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เวทก็เกือบตายปืนก็เกือบตายเห็นไหม คนนี่ฮะก็จะมีวงเพิ่มมานะตอนนี้รอบที่สองก็จะตอนรอบแรกจะเป็น3ใช่ไหม รอบ4ก็จะเป็น รอบ2ก็จะเป็น4เพิ่มขึ้นมาอีก1วงเป็นวงข้างล่างนะฮะ คนมีค้อนก็ต้องทำหน้าที่ วิ่งไปทุบ ปั้ม ปั้ม พยายามซับแทงให้ยืนนานที่สุดเพราะว่าไม่งั้นนะบอสไปยืนตบตัว damage จบเลยนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ออกไปข้างนอกนะเราก็มายืนตรงกลาง เราเลยสบายหน่อย แล้วเขตขาวดำนี่ก็ต้องไปยืนตามจุดเลยแล้วก็รอคนมาระบายสี ผู้กันก็จะวิ่งมา สีดำ ยิงปุ๊บ สีขาว แล้วก็รอสีดำ นี่ แล้วบอสจะอ่อนแอลงจังหวะนี้ก็ใส่แมวใส่แปลงร่างใส่ damage ให้เยอะเยอะที่สุดครับเพื่อให้ ฆ่าบอสท่านได้ทันนะ skill check ปกติ ตรงกลางได้ นี่ครับ pattern ก็วนๆประมาณนี้ผมก็พยายามหลบหรืออ่าน pattern ให้ออกก็ ผ่านได้แล้วนะครับ แต่แนะนำนะต้องคุยกันดีๆนะผมว่าในการ เซตหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมมองว่าดันเนี้ยค่อนข้างให้ความสามัคคีค่อนข้างสูงเลยนะครับผม สำหรับคนที่ค่าพลังอยู่ประมาณ2.4 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผ่านแล้วเรียบร้อยแล้ว ดึงผ่านแล้วเย่นี่ ใน EP ทั้งหมด1 ล้านเอ้ย1 ล้านเลย127,700นะฮะก็ได้ละอองมาได้น้ำมันระหองระเหยมาฮะไป EP 5ประมาณนี้นะฮะผมแล้วผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำ skill ถ้าไม่เข้าใจทีลองค่อยๆดูก็ได้ นะครับผมว่าการลงเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ผมว่าผมค่อนข้างอธิบาย skill ค่อนข้างละเอียดแล้วนะ แค่เราทำตาม pattern ที่เขาบอกนิดนึงหรือคุยกันนิดนึงอ่ะเพราะว่าบอกเลยว่าตีนี้ต้อง เป็นงานแล้วก็กันดีๆแบ่งหน้าที่กันดีๆนะฮะ ไม่งั้นคือพลาดนิดนึงคือจบเลยนะฮะด่านนี้นะครับผมแล้วก็ค่าเวลาแนะนำถ้าตัว sup อยู่ประมาณ2.4 ล้านก็ลงได้แล้วถ้าตัว damage นี่ผมไม่การันตีว่าประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้า damage 2.4 ล้านก็ต้องมีตัว damage อีกตัวหนึ่งที่พลังค่อนข้างสูงมากๆอย่างอาจจะเป็น2.8 ล้าน 2.6 ล้าน อะไรประมาณนี้ ที่สามารถแบก damage อีกคนหนึ่งได้เลยอะแบกช่วยแบบ damage ที่หายไปของ damage 2 2 2 ล้าน 4คนหนึ่งอะอย่างนั้นได้ แล้วก็ตัวแทงก็ต้องทำตัวเองมาค่อนข้างถึกให้ยืนได้ผมสามารถรับ damage มอนได้ ไม่งั้น sup ก็ต้องเอาตัวรอดอย่างว่าสุดๆไปเลยฮะ <laughs> ผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแนะนำ trick หรือวิธีการลง น้องไพมอนระดับ 1 ดาวนะฮะ ผมว่าก็ถ้ามันจะง่ายมันก็ดูง่ายนะ เพราะว่าถ้าเราจำ pattern แล้วคุยกันดีๆก็ง่ายไปเลยนะฮะ เราต้องพูดว่าเราต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่าตัวเองควรทำอะไรนะฮะ ไม่งั้นก็จะเป็นการลำบากให้กับปาร์ตี้เราด้วย เหมือนดันนี้เขาพยายามจะไม่ให้ AFK หรือยืนนิ่งๆนะ ทุกคนต้องมี action ให้กับทีมตลอดนะฮะ อย่างผมเป็น sup แก้ผมก็ต้องแบบ เล็งเลือดเพื่อนดีๆแล้วว่า ฮิวจังหวะไหนดีใส่โล่ให้เพื่อนจังหวะไหนดีนะครับ ต้องดูดีๆต้องดูดีๆนะฮะ เพราะบางครั้ง auto ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง ถ้ากด auto นะบางจังหวะใส่โล่อะไรเราก็จะเสียไปด้วย แล้วก็บางครั้งก็อาจจะใส่โล่ช้าด้วยถ้าเป็น auto ของพระนะครับในสำหรับการเล่นพระเล่น Oracle นะเนี่ยผมถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโอโซเออีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่มารับชมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมถ้าผมสามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ผมก็จะ มาพิมพ์ให้อีกทีนึงนะครับผมงั้นไว้เจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะครับ